เค้กจ้าพี่น้องผู้สองกองล่องคนละเปิดได้บ่เปิะฟางฮิตเยอาแยเลยเออมันถือแล้วมันเปิดสองคาะโอ้ทีเปิดก็ได้เดี๋ยวใส่เบิรงพี่น้องหน้าตานด้กินมากบริกินเค้กมาตั้งเต๊นดนดดเลยแต่วันนี้เขาบริสุทธิ์มาก,กินเองดีนะก็เด็กเราจะซื้อไปเซอร์ไพร์ ไข่ดาวสีว่าของใครเป็นชื่อแล้วค่ะโอเห็นโอยจังทีโอเห็นอ๋ออันนี้ของซ้อนสื่ออันนี้ของลาวอ่าขององหมืโอ้ยทำงานเกะยากจังเลยอุ้ยแต่จะขาดไปอยากเอามือยุ่มลงต้นเลยท่าแดนเจ้าปีนน้ำมาดูละ ก็ชิ้นทอ่ค่ากล่องไปป่ะอือคนกบโอ้โหเป็นจะซื้อเป็นจ่เสียบป่ะอันเงินลาวเดือเนาะสามแสนทั้งเงินลาวนักก็คือใบละแสนเลยค่ะสามแสนกีบประมาณหารอยบาทผู้ใดยสาแล้วก็มีทองคำองเป็นแท่งเนี่ยผู้ใดอ่านภาษาลาวได้แน่น่ะอ่านซูเบอร์แน่นนะอ่านซูเบอร์อ่านซุฟังแน่เม่นมาว่าอ่านถิดบอกว่าพี่ดองฮะเอาสิเอาเทียนอันนี้ก่อนลองเล่นเยอะก่อนแล้วเทียน ข้อข่ยได้ละเล็มหนึ่ง Happy Birthday to you เป็นครั้งแรกเนาะที่ได้ซื้อเค้กสิบใบชื้อไผ่สองนุ่มพราะว่าที่ผ่านมาเขาบุ็วันเกิด สาบายดีสาบายดีตอนขำเ้ยทุกคนเมื่เอเช้าเสียวเช็กไปเซื้อผ้าไห้ไอมอนกับไอไซดเดอเมาเป็นวันเกิดแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ซ้อนหันได้ซื้อเช็กไปเซื้อผ้าวันเกิดพอที่ผ่านมานะก็คือเราบวงวันเกิดแล้วขอยกับ,บงวงหัวเขาเกิดวันที่ใดเดือนปีใดเนะาะแต่ปีนี้แฮนเพื่อวยโฉนในเฟซบุ๊กก็เลยซื้อเช็กไห้ผุลก่อนปะสบายดีข่างไกลเห็<ใ>นวังคำนี่ยัง ก็เห็นมันค่ำว่าวันเกิดแล้วก็บบด้เตรียมได้จัดยังไงเลยผุ้หละเมือสองมือจังหวะกันใหม่เ้เอ,อมือนีหายังให้พท่านเนาะวาซีสวนกันนั่งหลินยูตูพ่นบอกเนาะพ่นสวนซอน,นวะตั้งวงไปพ่นวาซีนาวาซีลุงไปนั่งยูตูเมื่อไห่พันบ,น,นบอกเพ่นสีขาบ้านจะซ่อนบริเตมืยมเนาะ เลยเอไปซัพพลายอยู oh. like ่เฉียงคนเด้อ <Okay. S 2> ตอไปกองไปต่อไปอไปพลเรืน <c oughs> อเนเอาเลทเทียดนั่น เดินลุกับอันนี้เล้่นน Happy birthday, you. ววนะ Happy b i r t d a y to you ขึ้นๆหแม Happy b i r t d a y Happy b i r t d a y โอ้เพอนเฮ้หนอคนห้องเพลงออกมาสัมปาัโถิบุญวันเกิดสองหนุ่มเลย อันนี้ของซีมอนเตี่ยมจะคือจะหักว่าเฮ้ยยอะเลยดับเร็วนี่ไงม้นเกิตจ้าปปี้เบิร์ h เดย์ทูยูปีนี้แจัคอายุครบเท่าไรแล้ว14ด้วยนี่ของคนใส่อธิฐานเด้อเอาจ้าแล้วก็เป็นผู้บ่าเลยเด้อปีนี้นี่ บหรีหองเพลงหองยังไงหปะเลเรากำลังทิ้มาห้องเพลงมืยซิมซิซิมซยุ่ยอันนมันจุ่มปกนก็อยากลินบ่นี่อันนี้เราตั้งใจซื้อมาให้เลยนะตัดใจก็หูบังคานี่ว่าวันเกิดเนาะขอบใจอ้วันไหนเด้ออะของซึ่งซกินนักแซกซี่แกซี่มาแกซี่มากินกินกิน ป้ามึงตีผูทางเงินทางทองกอนละสามเศษพูนะห้าร้อยบาททองอีกหลายๆบาทจ้ะทองเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเตียงหักเด้ออันนี้เค้กแจกแล้วสามเศษนะทุกคนสวยมากขอบคุณจาวันมาค่ะวันนี้ของน้องเหมยผู้คงเอาโอ้ของน้องเหมยขอบคุณน้องเหมยค่ะอันนี้ของเขาของคนใส่กับไอ้มนพี่น้องคนละผัโอ้ พูดเบิร์ดเลยถกยังถกน้ำโุดเทพมาได้ลุงลุงมากินแขกเด้ลุงลงมาไหมเฮ้มาคดไทยถึงบ้านเลยนะชาวแรงกันยังโอ้ยขรัวนกกับอาลามันแปลงงานเออชุมพลประเหต์งานผูกเขียนพี่น้องอีเมลกับไปอีกัน จิมดูไอ้อนาทองเอาไปขายก็ได้เด้มันกำลังขึ้นบาทละหกหมื่นกว่าบาทเลยนี่นะรวยรวยเงินอีกโอ้โทรศัพท์เนี่ยนอนเงินอีกโอ้โทรศัพท์นี่ไปหาหนกเินโทรศัพท์เสียขอบุกหัวทางในเป็นยังอันนั้นนะของไอ้ชายอ่ะของไอ้มอนกขมุกหัวกันไม่สีมอนไม่นานนี้นคือมาแต่งตัวก้ให้ชวนไปใส่นี่ไปสลองไปสลอง ไปสลองน้ำผู้สาวบอว่าเลยส่วนหมูลงตู้มาเรียบผ่านมบไผ่ทั้งไม่โอ้ยตู้มันอันนั้นก็ได้ดอกตู้เจ้าของกระเบกลงดึงไปยังไงอ่ลงมาเพียรไผ่กับไตเทียนนั่นเลยเทียนพันษาข่อยเลิ่มปากใหญ่ สุขสันต์วันเกิดจ้าซองไอ้น้องใหญ่เป็นผู้บ่าวเละยอย่าว่าเด้อปีหนาวเมียป้าซ่อนเหมืนจักอยากดูคือเกิดก่อนรถเถาแล,ะล,ะละ้วล่ะไอลีนี่ครบแล้วสิบห้าปีสิบห้าระเบ้นี่ป้าถูกเป็นผู้บ่าวแล้วสิบห้าปีไงป้านนี้ม,มีแฟนระเบ้อพากันมีผู้สาวบุญเลยด้ซองไอ้น้องเลเด้อ เดียมเงินไม่รู้เจ้าวันซอยคาดองบ่ซอยคาดองให้คอยเต่งโกนเห็นว่าล่ะกะอ้ยอาะจะเรียกเขาจะสีแ่งเขาเป็นคำสินเขาเป็นผุดยักเถายักทถาเจ้ากระฝากบอกกันลูกสะพายในอนาคตเลยให้็นไปเละโฟดเขาเป็นเงินชุดเท่านั้นว่าสีทองมันแพงผุดแซ่บไหมม่มีใบเตยกัำยังเลยเอออยังกรณ์เนาะ เอาออกในลางเงินให้เราจิ้กินซัมซีกินจ้าบุรีกินเค็กบักดุนโดนและส่วงนี่บุคอยซิมีวันเกิดเนาะแต่เก้าบอได้เสื้อผ้าเสื้อยางผัวพี่บบหูพี่น้องจะเพิ่นเกิดมือได้วันใดทำกับโบหูทำเรียกกับโบหูแล้วปีนี้คือได้จืดสับปะพอเราเกิดเดือนนี้เกิดยังเเกิดเดือนสิบเอ็ดแต่บบหูวันสื่อเนาะเบิง่งในซัมมานูมาหน้าอมาแบบน,นี้ เพิ่นก็เลยได้วันเกิดวันทีวันทีเดวันที่นวันที่นี้เทเกิดรสี่สิบเอ็ดีสิบเอ็ดหรือวันที่พอนมันมันตอนก่อนเป็นเมื่อไม่เลยได้ไปมันเป็นวันที่แล้วมนทีมงเจ้าแล้วเฮ้ยเห็นเพิ่นโน้ตไวในหันนะเมื่อในสิบเอ็ดเหรอเมื่อวันที่สิ คันมื่นอิบุ12คือชิเดจวันเกิดซะนเนาะบ่าเยเห็นไอซ่เพิ่นโนดตไว้ในนานวัน่ํามนี่นะวันเกิดเพิ่นเลยเมนเกิดปี1แล้วก็เดือน11เลยว่าซื้อเชกให้เลยอออเขาก็เกิดพรมกันไดเนอะกับซิมอนวมาแสด้เว้ากันเออมาได้แท่าเกิดพรมกันแล้วเขาเป็นเฟดพี่น้องเขาะืมแลออกไปเรามาซอนดิเอาเกเกิดพมกันได้มาสฝาเฟด โอ้คุ้มอารีนอได้เท่เดียวเลยเจ็บแบบเท่เดียวแล้วก็ได้ทงเลยคุ้มคุ้มบัดใหญ่ก็ใหญ่พร้อมกันพอเลี้ยงกับบัวตองหยาหาหมูเลยไปน้ำกันทรงไอน่องแบบนี้ชบายเอาจากเฟสสามเฟสสี่นี่ป้ามาให้เฮาเลี้ยงแน่เอาแล้วก็ไม่ให้เฮาหรือเนาะตะกี้ว่าโอ้ยตะกี้หาเงินบัท่านเป็นเลยสิเอายังรียงตะกี้นะ ตอนนี้พ่อหาเลี้ยงได้อยู่หาเงนินไวเนาะเลงมาได้ไดตอนข้าเจ้าเกิดยังแสดงมูจากหาเงินสำแต่ว่าเคยขวมทวงมะลินน้ำเขาเดิพี่น้องเตียังหน่อยกระโดนดมาเธอเนื้อเขาขี้หไห้มีแต่ไห้ตอนเขาเกิดน,นะเอามวัวนะเล่นอะไรด้เมย์เรปลาเป็นเจี๊ยบเราอยู่น้ำชจาบุญเมืย <c oughs> ์เกิด <c oughs> ก่อนเขาหรอเมืย์เกิดก่อนเขาจะปี11เปือ่นเกิดปีหนึ่งหรอ11เปลี่ยนตัวจะจากปีแเราไหม ซาซือัดมและอ๋อมวยอมยอมบแมนชุ่มเือนสิมหามยสิพกเดยนต่อนเสิบสามเจ้าก็สิสิพกแต่ท่านเด้เต็มสิพุกโบเละแลสิหอดแล้วเราหอดอะไรเ่อืออือพะเราเกิดเดือนสิบเนอะปีนี้ก็ต้องสิบพกและคเจ้าทาก็สิบหาอันถึงแล้วเพราะมันเกิดไล่ๆกันะว่าสิมาพอใส่ก็เกิดปีสองพันสิบเอ็ดได้เออเอาเกิดปีสองพันสิบเอ็ดจ้ะเอาเกิดปีสองพันสิบเอ็ดเลักกันเจ้าเกิดปีสองพันสิบเพราะว่า ไปเลาเซ็กซี่ขนบเาเกิดปีส0 0ก่าเจะเปีสองพนเกาจนเากระลืนเจ้าเออไ้าี่ถึงอีค่ะเะเกิดปีสองพันสิบเอ็ดหน้ามืออืมเาเกิดปีสองพันสิบเอ็ดประวัติเด็กเกิดใีมนนี่นางรัปีสองพันซึ่งนี่เกิดปีสองพันสิบเหลักกระดิบสิบเอ็ดหลักกรที่สิบเ ป้าท้เลขสิบเอ็ดอีกออกมา <laughs> โอปริซื้อเลขเนาะกมือนี้สีมอนโพลใส่ตะกี้นะซื้อ,อยังเก็ะตะกีออ้ือโอเอเด <laughs> อโอเอ้เด้อผูพ้พักกันแกกินทองคำเลยไวไว้ <laughs> เออท้อเตรียมตัวสิพากันเมื่อนั่งสองวันเกิดแล้วพะนะโอเคล้วทุกคนชอนสิม,มหาอาบหนำนอนแล้วเนาะสุพืนอนะฮะห,หลอกลวงเฮาใหตุไปเรียนลงไปนั่งยืดตุ่ยไปสุพอนะ เขียดได้ค่อยโบจะตามใจไรบ่เก๋กับว่าสิลงลินตูก็สิไปนั่งอยู่ว่ะเมื่ออื่นไปบุญชงเพื่อบ่นี่จักนะโบลายโอ้โบเบิด์ลายดอกแต่ชาตนแต่ชาตันละวันเรไปบ้านนะคลองคายนั่นจะาผ้าอันพ่อดูหาหกห้าเจ้าผ้าเฮ้ยคองกินได้ค่ะอืมแต่คองกินมันก็เยอะนะจะตังค์ยอะหมนี่หาหกห้าเฮาซื้อโบเบิดดอกตังค์น่ะมีไหม

ตอนน้ำหนักราคามันอาจจะลงอยู่มือหาอาบน้ำมาเดินทุกคนพ่อกันมืออื่นจะสาบายดีสาบายใจสบันกรรมวาเด้อจ้าจ้ะถูกขับใจมือหนาจะหาแนวกินใหม่เพราะมือน,นี้ก็หาบราณกคือกันเล้วจะใชย,ยังก็เลยได้แต่เค้กมาให้กินพี่น้องเค้กไปก่อนมือหนาจะย้อนหลังกับไอ้เป็บ